ข้ามไปนาครับมา
น้ำบ้านเพิ่นค่ะ
ว่าสิข้ามไปนาครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ยตายแล้วไม่ข้ามเลย
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าทะเลเลยนั่น ปาด เจ้าสิเอารถลงไปยัง พู้นน่ะ หยุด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  หยุดเดี๋ยวนี้เด้อข่อยสิบีบเอาเด้ สิบีบเอาเด้
โอ้ยังไงสิข้ามไปได้ล่ะพี่น้อง
โอ้ยหยุดข่อยสิบีบหำเอาเลยเด้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุด
เออหูอยู่
มันสิรถติดยาข่อยบ่เอา หนีเดี๋ยวนี้ไปลงไป
โอ้ยว่าสิข้ามไปยังไงเนาะบัด
อะไรล่ะ
โอ้ยฝนตกแห้งครับพี่น้อง
น้ำบ้านเพิ่น
ฝนตกหนักครับ
น้ำบ้าน
เมื่อคืนนี้ ที่นี่อำเภอสุวรรณคูหาครับ โอ้ยว่าสิข้ามไปเล่นน้ำยายอยู่พุ่น เฮ้ยไปได้พี่น้องบัดนี้ โอ้อย่าเสี่ยงครับอย่าเสี่ยง พี่น้องก็สิคอมเมนต์มาว่าโอ้อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง อย่าเสี่ยงเลยอย่าเสี่ยงเลย สิเป็นทรงนั้นล่ะพี่น้องพู้นล่ะ โอ้ ฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนนี่ ถ้าซ้ำลงมาอีกเนี่ย รับรองเป็นทะเลแน่แถวนี้ครับ อำเภอสุวรรณคูหาครับ ตำบล ตำบลอะไรยังก่อน
ผมรู้
หมากไฟ
ฮะ
บนกุดมะไฟ ดงหมากไฟ
ร้านนี้
หันหน้ามามึงดู กล้าไปอยู่บ่
อืม
ฮะ
อืมสิได้ดึงรถ สิได้ดึงรถ
กล้าไปแม่ บ่ลุยโลดบ่เฮา
อืม
หึ
เดี๋ยวสิไปหาแนวมาดึงรถอีกละ
ว้ายถ้าเป็นออฟโรดบ่ย้านเด้เนี่ย
เอ้ย
ไปแล้วล่ะ
น้ำแรงขนาดนี้เลย น้ำมันกำลังมามันฝ่าขึ้น
เป็นออฟโรดบ่ย้านแล้วเนี่ย โอ้ย
ปานทะเลเลย ขี้มันถ่วมมอดอ้อยถ่วมมอดเขา อุ้ย หนีแน่นะวะ โอ้ย
โอ้ย
สิมาน
ตาเมาตาใหญ่ใส่เราบึ้มๆเลย
บอกแล้วว่าบ่ให้ไปบ่ให้ไป เจ้าสิได้ไปหาจ้างรถรถแมคโครวันนี้มาดึง
ก็รู้อยู่บ่ไปดอก
มัน สิไป
เราบ่รู้จักความเนาะพี่น้อง
พูดจะคว่ำมันแล้ว
อี
เฮ้ยจังได๋สิลอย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 ไปวันนี้เมีย
บ่ไปดอก
ข่อยสิได้ไป เอาแมคโครอยู่บ้านนี่มาดึงขึ้นมันพัดไปน้ำน้ำสิวางได้นี่
บ่ไปดอก
มันบ่เป็นน้ำไหลค่อยๆด้วยนั่น น้ำแดงใจวายอยู่เห็นมันมาแห้งครับพี่เด้ เอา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 
เอ้าคือบ่ไปบัด
ท้อง ซ้ายขวา
บ่ไปก็บ่ไปตั่ว
โว้ยจังไดสิมาเอารถไป
ว่าสิไปเล่นนำยายเถียงนานั่นครับ
เพิ่นออกมาบ่ได้ติ
บ่ มาบ่ได้ตั่ว
ไป โพดเด้อสิข้ามไปพะนะ ผู้แทนหน่อยๆนึง มาท่วมเขาเพิ่นบ่เลย
ตกแรงครับพี่น้องฝน อืม
คุณน่ะทางพี่ยิ่งกว่าทะเลอีกนะ
ถ้าซ้ำมาอีก
ว้ายได้
หงเบิดแท้
ได้เงิน ได้เงินนั่นน้ำท่วมละ
ภารกิจไม่สำเร็จเลยวันนี้ ทริปนี้ครับ ภารกิจไม่สำเร็จครับ
สิข้ามไปอัน
ไปไม่ได้ โอ้ย ต้องไปออก
พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น
ต้องไปออกฟอร์ด
สิไปเอาอีกตัวติดเดี๋ยวนี้ พุ่นเห็นบ่พุ่น
ต้องไปออกฟอร์ดสี่คูณสี่
น้ำท่วมเห็นบ่ เขาเพิ่นดำไว้เหลือแต่ปลาย แต่ปลายดอแด
เอารายงานกันเข้ามาเบิ่งดูพี่น้อง อ่า จังหวัดใด ตำบลบ้านใดครับ อั่น น้ำมีหลายไปบ้านเจ้า บ้านหมู่ผมนี่น้ำหลายแล้วครับเนี่ย เต็มแล้วครับ น้ำเต็มแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ทุกอำเภอนะครับ ก็ยังไม่ทุกอำเภอ
เขตนี้มัน
อ่า โซน โซนที่น้ำไหลมาจากทางเขตเมืองเลยเนี่ยยัง ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่เต็ม แต่ว่าก็ขึ้นแล้วครับ แต่ว่าก็เริ่มขึ้นแล้ว น้ำลำพะเนียงก็ขึ้นแล้วครับ เยอะแล้วนะครับ
คืนก็ตกได้เมื่อคืนนี่ห้องฟ้าห้องหำหำหำมา
แต่ว่าไป
คุณไอ้คุณไทยหน้า
ไปเที่ยวโซนเมืองเลยมื้อนั้น
คนไทยบ่คิดตกเลยผมบ่ย้านเลย
โอ้ มึงรถลุยตมจักบาทก่อน มึงรถลุยตมจักบาทก่อนครับ
จิพา
หือ
ลุงคนไอหน้าติ
ไปหา ไปเล่นนำยายบ่ได้ เดี๋ยวพารถลุยตม พาเบิ่งรถลุยตมก่อน
ตอนนี้แหละ
ปี
คูโบต้า
มนี่ บ่ตาคือยันมา
เยี่ยมมากสีแดงสีแดงมันลกกาทวนๆอยู่ทางแต่บางว่าของเราบ่มากมันหมู่ของเราอยู่สูงกว่าหมู่
นาเรามันอยู่สูงนี่ โอ้ สงสัยสิลองเบิ่งแล้วบ่กล้ามาเด้บุนี่เนาะ
ไม่แล้วเจ้าเจ้าสิถอยปั่นเอาแหมคุณกลับรถยากบ่
บ้า บ่แม่น
แล้วนั่นบ่ระวังทางสิปั่นแล้ว
นั่น บ่ไหวแล้วแม่นบ่
ไม่ไม่ไม่เราปั่นไล่ขวางไหมเห็นบ่เห็นข้องขี้ตมบ่นั่น
นี่บ่แม่นรอยไถเดะนี่ บ่แม่นรอยปั่นเดะนี่
มันห้อยหยังห้อยล้อรถสิถอย
เลาเฮ็ดจั่งใดคือเฮ็ดจั่งซั้นวะ หือ
<laughs> เอาจั่งใดก็ได้ตั่วหน้าข่อยเนาะเราสิว่าเด้
แม่นเลาเอาใบมีดรูดเอาเลยบ่
มันปั่นมันลงรถออกจั่งใดก็ได้ตั่วหน้าข่อยแม่เราว่านะเราสิปั่นลายข้างก็ได้ตั่ว
สงสัยเลาเอาใบมีดรูดเอา
หน้าดินเหนียว
เลาเอาฝาอั่น เนี่ย ฝาปิดโรตารี่นี่ ดันรถแหม
ประหยัดบ่
<laughs> ถอยดันรถแหม
ประหยัดบ่
<laughs>
มันจั่งค่อยบ่ลงลึกบ่ยำยำเอามันก็ดำได้แล้วน้ำไหลเนาะจ้าเพิ่นงามงามเนาะยายไปหารับจ้างขนาดบอกว่าบ่ให้เฮ็ดเลาก็ รับจ้างลกกา
เล่นขี้ต้ม <laughs> ยันมา ยันมา
บ่ลง
แดดฮ้อนเนาะ
ไม่พอเราบ่ปั่นติใส่วิธีดันเอาบ่
เอาเราเอาใบมีดรีดเอาเลยครับ ลุยตมเลย ใบมีดรูดเลย ดำเลยครับบัดนี้